หลังจากหวยออกครับ
ครับ นี่ก็ขอ ขอบบุญขอบคุณสุขุสุขคนนะครับเด้อนี่ก็คือสมหวังนะครับเด้อ ปู่แปดศอกนะครับตั้งแต่ ไอ้ว่ามัน6 งวดคักๆเนาะครับบ่ได้กินข้าวกินน้ำก็ขอกินมื้อนี้แล้วครับคันกลับไปในวัดก็สิได้อดให้เพิ่นอีกคือเก่า ครับก็สิได้อดให้เพิ่น ก็เป็นห่วง FC สุขุสุคนอยู่งวดที่แล้วนะครับ แต่ว่าทั้งที่ว่าโค้งสุดท้ายไอ้ ที่ฝันแต่ว่ากับได้ ปล่อยกับไอ้แอดมินเฮานะครับ ปล่อยไปกับโค้งสุดท้ายกับที่ความฝันกับว่าได้ขี่รถเนาะ ครับมีผู้ยิ่งนางฟ้าผู้เพิ่นให้หวยซีไอ้หวย24มานั่งน้ำกัน ก็เลยตี664แต่ว่าเพิ่นเอารถซะมาใส่ศูนย์ครับเอารถมาใส่ แต่ว่าก็คิดว่า64แท้ๆ ครับผู้เขาเจ้าบอกกันมากก็ว่า6มันดับ ว่า6มันดับมันสิดับอยู่บ่6ดินะครับ
เสียเลยคันมันบอก
ก็มีหลายหม่องที่บอกว่า6บ่มี ก็จังว่าได้ออกมาก็เลยเอา6มันจังได๋ก็ที่แรกก็5 5 4 5เพราะว่าหวยปู่เพิ่นให้745นะฮะ ให้745แล้วก็ ปู่8ศอกเพิ่นก็ให้78ครับให้78โค้งสุดท้าย ที่ ผมนิมิต ก็คือว่ารถได้ซ่อม แต่ว่าบ่ได้ขี่รถเจ้าของครับขี่รถผู้อื่นขี่รถสร้าง พอขี่รถสร้างนั่นล่ะมือมากก็โอ้ยยังไงก็ต้องเอามันจังไดมันก็ว่า64 64แต่ว่าบ่ได้ตัด2ตัว ได้ก็เลยเอารถเจ้าของใส่เลข0เขาเจ้าก็ว่า0มันมา คือ0ยังไงมาเที่ยทั้งบนทั้งล่างว่าซั่น ผู้เขาเจ้า ว่า FC เพิ่นก็โทรมาบอกหลายคนอยู่บอกว่า0มาเอา0ใส่นั่นแหละเอา0ใส่ก็เลยเป็น640ครับ นั่นล่ะ ก็จังใดก็โอ้ขอโทษขออภัยกับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางอาจารย์สมหวังก็อยากให้พ่อพี่น้องสุขุสุขคนโชคดี ถามว่าหวยถูกบ่หวยถูกก็สุดตัวแต่บ่ได้เงิน ครับเพราะว่า78หวยปู มันกลายเป็น789หนที่ครับ
9 ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะนั่งคิดล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ กะที่ฝันนั่นน่ะมันตีบ่ออก
7
ตีพญานาคมันสู่กันนะครับ
7 9 8 9เลย
พญานาคสู่กัน
ออกมาแม่นอยู่
สู่พญานาคกับพญานาคตัวใหญ่นั่นล่ะที่มันสู่กันก็เลยแต่ว่ามันตายตัวหนึ่ง บาดนี้ มันตายอยู่ตัวหนึ่ง ก็บ่ได้เอาก็คิดว่าโอ้ยจังได๋หวยปู่เขาคักเด้อซั่นคือมั่นใจว่าหวยปู่เขา78คักๆจังได๋ก็78คันซัว978ก็พอสิได้ตังค์แน่เนาะครับ เพราะ FC เฮาพอสิได้โชคดีสุขุสุคนก็สิได้เฮ็ด ได้สร้างซอย ครับ แต่ว่านี่ก็มั่นใจนะภูมิตรงนั้นมั่นใจกับปู่8ศอกอยู่ครับพอเพิ่นให้มานี่ เพิ่นก็บ่เคยพลาดแต่ถามว่าเพิ่นพลาดบ่เพิ่นก็บ่พลาดงวดว่าหันเพิ่นก็บ่พลาด เพราะว่าโค้งสุดท้ายยังมา อยู่ที่64โค้งสุดท้ายมา64บัดเขียนให้ผู้อื่นบัดเขียนให้64กับ640ครับแต่มาเขียนให้ แอดมินเฮาเนี่ย นะฮะเขียนให้พศนี่ที่มันบ่ได้ตัด2ตัว ครับผู้อื่นก็เขียนให้อยู่เขียนให้664เด้อ640บาดนี้หลังจากคนโทรมาถามนะครับคนโทรมาถามอาจารย์สมหวังนี่ก็บอก64 64 64 640 64 640 64 640ครับ ก็ได้บอกไอ้สร้างปั่นพญานาคเพิ่นรับโทรศัพท์ให้แทนก็บอกว่าให้บอกว่า64เด้อแล้วก็640ให้บอกไปเลย ครับแต่ว่าเฮาบ่ได้ลงในYouTube เนาะ คันมันลงใน YouTube ก็สิ พ่อพี่น้องก็พอสิได้แต่ว่าก็มีคนถืออยู่เด้ครับ เพิ่นตัดซื้อ เพิ่นจุดธูปขอปู่8ศอก ก็สิบันดลบันดาล ให้FC เฮาซื้อ ครับเพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็ว่าโอ้ยอาจารย์ถูก2ตัวใส่ ให้ว่าผู้ชาย ก็เฒ่าอยู่ล่ะครับก็บ่เฒ่าหลาย คันตีใส่ก็สิ60ปี ผู้หญิงก็คือกัน ครับคันผู้หญิงก็สิประมาณ50กว่าปี ครับแต่ว่าเป็นคนบ่ทรงเฒ่า ภายในอายุ ครับ ยิ้ม มาถามว่าโอ้เป็นจังไดน้อถามเพิ่นมันก็มีแต่ยิ้ม มีแต่ยิ้มให้ อันนี้เป็นในนิมิตของผมนะครับ บาดนี้เพิ่นมาบอกว่า ฮอดมือสิบอกเอง คือคันถึงมือเพิ่นสิบอก คือมือบวงสรวง ครับเพิ่นสิบอก แต่มันมหัศจรรย์อีหลีนี่ก็คือหลวงปู่เพิ่นมาจากจังหวัดเลย ครับหลวงปู่เฒ่าเพิ่นมาจากจังหวัดเลยเพิ่นว่าเพิ่นสัมผัสภูมินี้ได้ ครับเพิ่นมาเมื่อวานนี่ ว่าแต่เพิ่นมาวัดปุ๊บ เพิ่นเห็นเลย เห็นปู่8ศอกเลยเป็นพระ ย่างมาเห็นเลย ครับ หลวงปู่เพิ่นเว้า ย่างมาให้เห็นไปบอกว่าขันสิเฮ็ดสิสร้างก็ให้ แม่ดวงผู้ปั้นพญานาคนี่ไปจุดธูปขอเลย เพิ่นมาบอกให้ไปจุดธูปขอปู่8ศอกเด้อ เฮาสิเฮ็ดอีหยังให้จุดธูปบอกเพิ่น เพิ่นสิมาให้เฮาเพิ่นสิมาซอยเฮา นี่แหละครับ แม่ตาหลวงปู่หมู่ว่านมาสิประมาณ70กว่าปีนะเนาะ แล้วก็หลายพรรษา
หลายพรรษา
แล้วก็เป็น หลวงปู่เจจิอาจารย์อยู่แถวเมืองเลย เพิ่นเข้ามาว่านนี่ ครับ อยู่พุ่นละเท่า
อยู่ทาง
เพิ่นว่าทั้งเมืองเลยเขาน้ำหนาวว่ะ
แม่น
เขาน้ำหนาว
มอไปทางนั้นล่ะ
ครับ คือเพิ่นเข้ามาเนี่ยเพิ่นสิมาเบิ่งภูมิกับเพิ่นนี่สัมผัสกันได้เลย สิรู้เลย ครับเพิ่นเข้ามาว่านนี่เพิ่นมาบอก
ว่านเพิ่นมานั่งโปรดภัยเทิงมานั่ง
ครับ นั่นแหละ
นั่งนำกันกับ
ครับ
เราเลยปู่
กา
เฮา
สิได้บอกกับ FC สุคนว่าผมนี่กับเพิ่นก็ได้สัญญากันไว้แล้ว คือต้องซอยคนทั้งโลก ครับผมก็เฮ็ดตามที่ปู่เพิ่นบอกทุกอย่างบ่เคยผิดพลาด ครับแม้แต่นิดเดียว ครับปฏิบัติให้เพิ่น นอนก็ ตี 4ลุกขึ้นมา ไปนอนตั้งเที่ยงกับไปนอน ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็มีคนมาดึงขาแล้วดึงให้ไปเดินจงกรม อยู่หั่น ครับเพิ่นมาควักมาดึงขาให้ไปภาวนาให้ไปเดินจงกรม เดินจงกรมภาวนาก็ตี 4จังค่อยเข้ามานอน ช่วงเพิ่นมาก็ที่ตี 4ครับเพิ่นเข้ามาหาตี 4ช่วงที่กำลังหลับพอดี เมื่อคืนนี่ยิ้มครับ ผู้ชายกับผู้หญิงสองคนนี่คือยิ้มอย่างเดียว ถามอยู่ยิ้ม บาดนีผู้
ผู้ชายมาผู้หนึ่งแม่ยิ่งมาผู้หนึ่งบ่แม่นบ่
ครับผู้ชายมาผู้หนึ่งครับมีหญิงมาผู้หนึ่ง คนขาวครับ
แสดงว่าหากับซีมาแม่นบ่นี่
จังหวะนี่แหละครับ
เพราะว่าบางหนึ่งอาจารย์
ครับ
ผู้อาจารย์ฝันว่าให้4 5 5 4เนาะผู้ให้4 1 4 5เนาะ
ผมก็คิดไว้อยู่ว่า
มันบ่มาสิมาทั้งวันนี้บ่
คันบ่แม่น 5กับ4 5กับ4นี่ก็สิเป็น9กับ4ครับผมตีไว้2ขยะ แต่ว่า
บ่หากับ4กับมันเก้ากับ4ที่อาจารย์
เพิ่นมาบอกเพิ่นบอกว่าจังซี่เด้ครับพศเพิ่นบอกว่า มือบวงสรวงสิเขียนให้เอง
ครับเอาอันนั้นก็อันนี้เฮาก็ตีความฝันอาจารย์ไปก่อนเนาะอาจารย์ตีเก้ากับสี่
ครับ ครับ ครับผม
พศตีห้ากับสี่นี่แล้ว
ครับผมตี9กับ4กับ5กับ4
เก้ากับสี่กับห้ากับสี่
9กับ4แล้วก็5กับ4ที่ตี
ครับ
พอมันเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
9454 9454เนาะ
ครับ9 4 5 4ครับกันที่ตี เขาตีเป็นเลข ครับอันนี้คือความฝันอาจารย์นะครับเด้ออาจารย์สมหวังเด้อครับนี่เป็นความฝัน
ต่องวดเนาะ
ต่องวดแต่ว่าปู่นั่นเพิ่นมาบอกเพิ่นบอกว่า เฮ็ดวิธี บวงสรวง มื้อวันพระใหญ่ ครับเพิ่นบอกมาบอกเลยเมื่อคืนว่าวันพระใหญ่คือเก่าให้บวงสรวงคือเก่าแต่ว่าปู่สิเขียนให้
ครับ
ครับ ปู่เพิ่นสิเขียนให้ ปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเขียนให้บวงสรวงคือเก่าเป็นวันพระใหญ่วันพระใหญ่มันตรงมื้อใดล่ะ
ที่23บ่
23
23เนาะครับเนาะครับ
เป็นวัน
สิฝากกับ FC สุขุสุคนเพราะว่าเฮาก็สิได้ เพราะว่าสื่อผลหมากลากไม้ บ่ว่า เฮาซื้อบายสี ซื้อเทียนไปจุด ต่อ ดวงชะตา ครับก็คือ ทำวิธีบวงสรวง วันพระใหญ่คือเก่า วันที่
3ครับวันพระใหญ่
23นะครับวันที่23นะครับเด้อ วันที่23เมื่อพี่น้องครับ อันนี้
น้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มเฮา ครับเป็นน้ำจิ้มเฮา
อันนี้เป็นความฝันอาจารย์เนาะ
ในความฝันของอาจารย์สมหวังครับ เป็นน้ำจิ้มเพราะว่าผู้ชายกับผู้หญิงมาเลยก็ได้ตีผู้ชายนี่เป็นเก้า ถือว่าเพิ่นเฒ่า ผู้หญิงนี่คือเป็นสี่ ครับขันนั่นก็คือเป็นห้าอันนี้ก็คือเป็นสี่
เท่านั้น
ครับทอนี่ครับ ทอนี่นะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ เขาก็ลองเบิ้งลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งครับก็คือ เขาบอกว่านี่เป็นแนวทาง ให้กับพ่อพี่น้องครับคือได้ใจนี่ ผมนี่อาจารย์สมหวังนี่บอกเลขว่าได้เด้ครับ บอกว่าเป็น ผู้บอก คือให้กับพ่อพี่น้องก็คือปู่แปดศอก พอได้คุยกันไว้แล้วครับปู่ กันปู่อยากซอยคน อยากซอยลูกซอยหลาน อยากซอยพ่อพี่น้องปลดหนี้ปลดสินนั่น ปู่ต้องให้ แต่ว่าผมนี่คือเป็นสะพานให้ ครับเป็นสะพานให้เพิ่นได้ บอกหยังคือเฮ็ดน้ำมด ครับบ่มีว่าเงื่อนไขต่างๆบอกให้อดก็อด บอกกินแต่เส้นก็กินแต่เส้นครับเขาว่าได้ตกท้อง ครับ แต่ว่า บอกเพิ่นแล้ว ครับ ก็สิให้กับพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งครับอันนี้ก็คือแนวทางของอาจารย์สมหวังคือความฝัน ที่เพิ่นเข้ามาหา ผู้หญิงผู้หนึ่ง ผู้ชายผู้หนึ่งยิ้มคือมีความสุขครับเพิ่นยิ้มยิ้มแบบมีความสุขแต่ว่า อาจารย์ถามก็บ่เว้า ยิ้มอย่างเดียว ครับเมื่อคืนยิ้มอย่างเดียว ก็เลยตี ไว้นะครับอันนี้คือตีไว้ ครับหวยปู่แปดศอกตั้งแต่เพิ่นให้มา เป็น11งวด ที่ผมได้ว่าอยู่ ในวัด ในวัดป่าหนองตะไก้วัดป่าซานี่ บ่เคยพลาดแม้แต่นิดเดียวครับ มีบนกับล่างบนกับล่างบนกับล่างตลอด ครับแต่ว่าบ่รู้ว่าที่พลาดก็คืองวด ที่ผ่านมาเฮานี่ล่ะ ถ้าถามว่าพลาดบ่ คืนโค้งสุดท้ายก็ยังได้มาฝันอีก6 4ผมก็เลยเอาเลข0ใส่
ได้เป็น640
เลยเป็น640แต่ว่าที่บอกหรือเขียนให้ผู้อื่นนี่ผมเขียนให้64กับ640บ่ได้บอกใน YouTube เฮา บ่ได้บอกแอดมินเฮา ครับนี่แหละคือตรงนี้บ่ได้ซ้อยออก มันมีแม่ว่าคำโยหันเนาะเพิ่นก็ถือเทิงลอตเตอรี่ นะครับที่เขียนให้เพิ่นมื้อนั้นมื้อนั้นไปส่ง ของไปรษณีย์ นี่เด้อ แม่ตึง สิซื้อนี่ให้ซื้อ64กับ640ผมเขียนให้ เพิ่น ครับ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของแม่ตึงไปเนาะแม่ตึงก็เลยก็เชิญเด้อครับ
ครับ ครับ จังใดก็ขอขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคน นะครับผมก็ตั้งจิตตั้งใจ เฮ็ดให้กับพ่อแม่พี่น้องสุคน ว่าเฮ็ดจังใดคือจังปู่8ศอกเพิ่นบอกผมก็เฮ็ดให้หมด ผมก็ผู้ใดโทรศัพท์มาหา ก็ได้ว่าโอ้อาจารย์ให้กำลังใจนะ โอ้ผิดตกขออภัยผิดใจขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อ ก็บอก ขอ ให้ว่าขอให้เป็นมหาเศรษฐีเพราะว่าที่ผมนี่ ก็อยากให้ถือสุคน อยากให้รวยสุคน ครับ แล้วก็ จังไดก็บ่พลาดครับงวดหน้าจังไดก็บ่พลาดอันนี้กล้าเว้าเลยครับกับภูมิปู่8ศอก เพราะเพิ่นอยากสร้างตอนนี้ครับพ่อแม่พี่น้องสุคนนะครับเด้อตอนนี้ก็เริ่มถมทีให้แล้วครับ ที่ได้ปัจจุปัจจัยคนละนิดละน้อยมากผมก็ถมทีให้ สิสร้างตำหนักปู่8ศอกก่อน ครับ สิสร้างตำหนักให้เพิ่นก่อน พอสร้างให้เพิ่นตกก็ขอให้ไพ่ หันพิใจก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อครับสาธุครับครับ
สาธุสาธุ